สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง อี พี นี้ประจำวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไปชมฟุตบอล charity match แด่น้องด้อยโอกาส ณ สนามฟุตบอล องค์การบริหารส่วนตำบลอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี
มากๆเลยเริ่มแล้วนะครับเวลานี้
ภาคเช้าเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา เป็นการแข่งขันฟุตบอลประเภทเยาวชน สาม ทีม หนึ่ง โรงเรียนปราสาทวิทยาเจ้าภาพ สอง บ้านสำโรง เอฟ ซี และ สาม เยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง การแข่งขันเสร็จสิ้นได้รับเกียรติจากคุณธนกฤษทวีสมาน มือประสานสิบทิศแห่งถิ่นบางระจัน มอบถ้วยรางวัลที่ระลึกให้กับเยาวชนทั้งสามทีมสำหรับถ้วยรางวัลที่ระลึกได้รับการสนับสนุนจากพรรคพาราดอนภาพ ประชาชนต้องเสมอภาคทุกสังคม จากนั้นรองผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทวิทยามอบของที่ระลึกให้กับหัวหน้าผู้ฝึกสอนเยาวชน ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง และตัวแทนชมรมผู้ปกครองเยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง มอบอุปกรณ์กีฬาและชุดกีฬาให้กับน้องๆโรงเรียนปราสาทวิทยา
ก็เป็นกิจกรรมดีๆ แล้วก็ขอบคุณทางด้านพี่บางด้วยวันนี้นำทีมน้องๆนะฮะ
น้องๆที่อยู่นี้ ที่อยู่ตรงเนี้ย ได้รับ เทคนิคเทคนิค จากอดีตทีมชาติ ได้เต็มได้ฝังแล้วก็ให้ให้ไปพัฒนา เพื่อให้ มีความที่ที่ ยกตัวเองยกระดับตัวเองให้ขึ้น เพื่อในในเขตที่บ้านผมเนี่ย จะได้มีหนึ่งในนั้นอาจจะติดทีมชาติอย่างพวกเขาอย่างพวกพี่ ซึ่งเป็นเกียรติประวัติทางทางสิงห์บุรียังไม่มี แต่ว่าก็ฝากทุกคนครับ ถ้ามีโอกาส หรือ มีทุน ที่จะช่วยเนี่ยที่เราเห็นตาดำๆเนี่ย ยกระดับพื้นฐานจากอ่าพวกเราเนี่ย ขึ้นมาพึ่งผมไม่เคยที่ได้มีรับโอกาสดีๆอย่างนี้ ก็นอกจากอาศัยพวกท่านที่ท่านที่ มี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 ความสามารถหรือมีทรัพย์ที่จะแบ่งปัน ในสิ่งนี้ให้เชิญชวนทุกคนครับที่มีโอกาส ครับ
แรกเลยนะครับ แรงบันดาลใจ แรงจูงใจที่เขาอยากจะเล่น สปอนเซอร์ ที่ให้โอกาสกับพวกนี้ทำไมไม่มาอบรมไอ้พวก สิบเจ็ด สิบแปดหรืออะไรต่ออะไรแต่เด็กพวกนี้ คือที่มาที่นั่งอยู่ตรงนี้มีโอกาสทุกคน ไม่ต้องถึงกับติดทีมชาตินะ คุณเล่นแค่ไทยลีกคุณก็มีเดือนละห้าหมื่นแสนแล้วนะ ณตอนนี้ เป็นช่วงที่โอกาสดีกว่าพวกสมัยที่สุชินสมัยพวกกิติศักดิ์ที่ที่ที่เขาจะมาตรงนี้ เด็กๆที่นี่ จะได้เบสิก ที่เขาจะสามารถเอาไปนั่นได้ นะเห็นถ่ายทอดทีวีได้ทุกอาทิตย์ผมว่าแรงแรงจูงใจตรงเนี้ย แค่แรงจูงใจตรงเนี้ยผมเชื่อว่า คุ้มค่ามากแล้วครับสำหรับการที่เด็กพวกนี้ได้มาสัมผัส นะครับ
คุณ ครับถือว่าเป็นเพื่อนแล้วกันเพื่อนสนิทนะครับเป็นคนอินบุรีที่นี่นะครับเขาเรียกว่าสร้างโอกาสให้กับหนูๆน้องๆเด็กๆที่นี่นะครับถ้าไม่มีลุงคนนี้พวกเราจะไม่มีเสื้อสวยๆใส่มีลูกบอลเตะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ลุงเขาหา มาให้เราเนี่ย เพราะฉะนั้นอยากให้หนูวันนี้ อยากให้หนูตั้งใจนะแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับบันไดก้าวแรกพวกเรารออยู่แล้วขอให้หนูตั้งใจจริง
ครับปรบมือให้ลุงนิดหน่อยปรบมือให้ลุงนิดหน่อย
นะครับนะขอให้ตั้งใจจริงนะครับนี้ก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะครับแล้วก็อาจารย์เชิดศักดิ์ชัยบุตรนะครับที่มาร่วมเขาเรียกว่า
วัดโพสีวัดโพสี วัดโพสีโรงเรียนสนามอบตอินบุรี
มอบ อะไรสิ่งบางสิ่งบางอย่างและก็สร้างแรงบันดาลใจกับน้องๆนะครับ นะครับในช่วงท้ายก็จะมีเตะ วี พี ด้วยนะครับต้องขอบคุณ
อ่า หรือสนามอบตอินบุรี
โกวิทฝอยทองด้วยนะครับ
โรงเรียนที่โรงเรียนวัดศรี
โค้ชบอยกิติศักดิ์ร่องปา
โรงเรียน โรงเรียนวัด
มองก็มองก็มองด้วย
ครับโค้ชบอลทวีพันธ์ทวีบุตรนะครับ
บ่ายสองบ่ายสองกว่าบ่ายสองบ่ายสามอ่ะบ่ายสามบ่ายสาม
โค้ชมองนะครับ รณกิจนะครับโค้ชเชษฐ์ชมชื่นนะครับ
โอเคพี่เดี๋ยวสักครู่
นะ แล้วก็อาจารย์เชิดศักดิ์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ผมเลยนะทางบริษัทยิปปินซอยนะครับที่มอบเสื้อสวยๆพวกเราที่เราใส่เนี่ยเอาตบมือให้บริษัทยิปปินซอยหน่อยก็ลูกบอลนะลูกบอลจากคุณณัฐพงศ์กนกวิรุณนะครับมอบลูกบอลให้สามสิบปลายพวกเรานะแล้วก็ขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรวิจิตรชโลปถัมภ์นะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางมานะครับเป็นคนเชื่อมที่เอาอุปกรณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยมามอบให้เรานะครับโอเคขอบคุณนะครับ